อาหารจากเครื่องพิมพ์คลิปก่อนบอกอาหารจากฟากฟ้านะอย่างที่ว่าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตนะจากเราต้องไปเก็บเกี่ยวมากินเองจะต้องเดินไปร้านข้าวแกงกินสั่งมาวิ่งมากินนะก็ต้องชะเง้อคอมองนะหิวหิวก็ต้องเมื่อไหร่มาส่งสักทีนะต้องเป็นเงยหน้ามองต่อไปมันจะส่งกันทางโดรนเพราะว่ามันรักโลกมากกว่าแต่ต่อไปกว่านั้นอีกฮะมันไม่ต้องไปชะเง้อคอมองนะสั่งอาหารสั่งพิซซ่าสั่งอะไรเนี่ยเราจะต้องก้มละก้มที่ปรินเตอร์ว่าเมื่อไหร่จะปริ้นเสร็จสักทีเทรนหลังจากเป็นโดรนนะมันจะรักโลกยิ่งกว่านั้นไม่ต้องมีการสัญจรแล้วเพราะอย่างโดรนแต่เมืองไทยเราก็ยังมีกฎหมายอยู่นะว่าโดรนที่ใช้ได้อิสระจะต้องบินได้ไม่สูงกี่เมตรอะไรแบบนั้นต้องไม่เกินพื้นที่เท่าไหร่นะซึ่งมันก็ยังเอามาใช้จริงยากนะแต่ต่างประเทศเขาสามารถบินแบบเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้วนะครับแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่ต้องบินละก็จะใช้เป็นแบบสั่งพิซซ่าเนี่ยเขาไม่ได้ส่งทาง Messenger Line Man ไม่ได้ส่งทางโดรนแล้วแต่ส่งมาเป็นไฟล์เขาให้ส่งไฟล์มาให้เราเลยแล้วเราก็เอาไฟล์นั้นนะเข้า 3D Printer ที่บ้านเราปริ้นออกมาเป็นพิซซ่าให้กินเลยนะไอ้ 3D Printer มันก็ต้องมีถังใส่วัตถุดิบแต่ละอันนะไอ้ไฟล์ที่มาก็เป็นสั่งผสมวัตถุดิบแล้วก็ปริ้นออกมาตรงนั้นเลยอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ในเร็ววันนี้นะก็เอามาแชร์ให้ฟังนะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันเป็นประมาณแบบนี้นะแล้วถัดจากนี้เป็นอะไรอีกป่ะอาจจะเป็น teleport มาไม่ต้องส่งไฟล์มาแล้วยิงปริ้นที่บ้านเราแล้วแต่ว่าเป็นเครื่อง teleport แบบที่อีลอน มัสก์เขากำลังจะคิดค้นนะก็พิซซ่า port มาจากร้านจากครัวเนี่ยแล้วก็แปรสภาพเป็นอนุภาคแล้วก็มารวมตัวกันใหม่นะเป็นพิซซ่าที่บ้านลูกค้าแบบนั้นเลยก็ได้ครับผม